สวัสดีครับ <coughs> ที่ตายใครมาคัก กิมซ่ารังสิตนะครับคืนนี้ บรรยากาศนะครับผม ที่เก่าที่เดิมนะครับผมรังสิตของเรา ที่เก่าที่เดิมที่เก่าที่เดิม รีบๆเข้ากลุ่มนะครับผม <coughs> รีบๆเข้ากลุ่มเลยใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม คืนนี้มีศิลปินรับเชิญด้วยนะครับผม ได้หมดถ้าสดชื่น <coughs> รีบๆเข้ากลุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวพอท่านเด้อเดี๋ยวพอท่าน EP ที่83นะครับผม รอบนี้ EP ที่83เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดไลค์กดแชร์ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม วันนี้มี2เวทีนะครับข้างๆกันก็เวทีใจเกินร้อยนะครับผม ข้างๆกันก็เวทีใจเกินร้อย อย่าลืมอย่าลืมพี่น้อง อย่าลืมเขาคุม สวัสดีครับ
เย็บตา
มาหอดเลยเอา
เย็บตาตาไปกูอีก
ตายยังก่อน
ตาไปกูอีก ไม่หนาอีกเลย
ติดซองเบิ้งอหย่างก็จะเป็น
ไปเบิ่งเล็กหน่อยอาบน้ำ
บ้านไปเบิ้งอันปิงปองโชว์
เวลาเพื่อนบ่ได้ไป เจ็บตาแล้วมันขึ้นมือตากับบ่ขึ้นบางทีอันแค่เนี้ยเราขึ้นเจ็บแห้ง พอกันมาแรงค่ะ
ช่วยกันนะครับที่ไหนครับ
กินซาลังสิค่ะ
มีที่เดิมนะครับ
ว่าเมื่อกี้เอารูปไปติดอันนั้นอย่างมันคันก็เลยบ่ติดก็เลย
ติดนี่ยัง
ติดอันเล่าอ่ะ
อ๋อเราเอาใส่ด้านหลัง
เล่าใส่ขาเล่าตัง แต่ว่ามืออื่นมันสิไปอย่างมันคำพอลิตะเวนเนาะเดี๋ยวทุ่มนึง
ทุ่มนึงครับผม
เจอกันนะครับ2 โมงมือใช่ละอีกโอ้ ห้องไอ้บอยเนาะโอ้ยเป็นตำรวจอีกแล้ว
ห้องนั้น
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เจอกันนะครับผม
ตาตูบตาโปแล้วเจอกันครับ
จานเดเด้
สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
ซ้ำเฮียงไง
คนกองกันนะก็แล้ว
เพื่อนพี่เอื้อนน้องเนี่ย
คือเก่าเหมือนเดิมครับ ตลาดกินซ่า
เล่นที่เดิมด้วยเนาะ
เป็นที่เดิมร้านเดิม เวลา เดิมนะ เวลาเดิมครับประทับใจเกินร้อยเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ต่อมาเด้อพี่น้องให้เขา ต่อมาเห็นเป็น ให้เป็นเพเวน ก็ขึ้นอีกกันแนนติ๊กเนาะ
เงียนแล้ว
พี่น้องมาเตเวนหาย แต่6 โมงกว่าเขาตั้งกำลังซาวอยู่เตะ เมื่อนี้
วันที่บ่มีคนเนาะ
ก็เหมือนเดิมนะครับผม FC พี่ FC เด้อเกี่ยวเราก็ เรียนเชิญนะมารวมพลังกัน ที่ตลาดกินซ่ารังสิตเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับเคยมาสร้าง ปรากฏการณ์กันไว้ครั้งแรก วันนี้ก็ มาสมัครเราใครมาไม่ได้ก็คุณปิดเหมือนเดิมนะครับผม
เล่นสลับกันนะครับเล่นพร้อมกันไม่ได้
เล่นสลับกันเป็นช่องๆให้คนมาเล่น เพลงเขาแหละว่า บอสบอยแล้วก็สลับกันไป
สลับกัน
สี่เพลง เนาะ
เขาเล่นสองรอบเขาอยากเล่นสองรอบ
นี่แหละครับว่าซื้อบัตร หน้างานนี่คุ้มค่ามากได้ดูสองวงเลย FC เราก็รอดู ไลฟ์สดเลยครับ แต่ว่าไลฟ์สดคนเขาไลฟ์แต่วงเขาเนี่ยเนาะ
เหมือน
ระวัง
วงเพิ่นกับมีไรมานี่
ระวังเด็กเขาก็ ดูบรรยากาศไปเพลินๆใครที่อยากดูบรรยากาศแบบ เต็ม steam นะครับเต็มรูปแบบแสงสีเสียงจริงๆหน้าเวทีเสียงระบบ sound ระบบจอไฟโชว์ต่างๆก็มาดูหน้างานกันได้มาสนุกสนานมา พบปะพบเจอกันนะครับ นะแม่มาตอนนักตีนั่นนะครับ
ทุเรียน
ก็ดี
เอาผ้าเบิ่นยางก่อน
ไปที่นี่นั่งก่อน แล้วก็ขนของขึ้นแล้ว
มาอยู่ก็เศร้าหามหาม อยู่กำลังอีแต่งหน้าแต่งของ บรรยากาศ ทำไหมครับ อันนี้เป็นบรรยากาศทางล่างนะครับผม บรรยากาศทางล่าง นี่บอกพูดว่าล่องแม่จีนมาขึ้น ไม่แล้วน้องแอน <coughs> ในยังกิน น้องแอนน้องแอนนะคะ เวทีพี่น้อง EP ที่82 83นะครับผม EP ที่83อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับผม EP ที่83นะครับ รีบเลยรีบ <coughs> มันเจ็บ รีบๆเข้ากลุ่มนะครับ มาพูดให้ดิ รีบๆซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับสถานที่ก็จะเป็นลานกิมซ่านะครับผม ตลาดกิมซ่ารังสิต นะครับผม วันนี้เริ่ม1 ทุ่มนะครับ วันนี้เริ่ม1 ทุ่มนะครับ <coughs> รีบๆมาเลยรีบๆมาเลย1 ทุ่ม เจอกันแน่นอนนะครับ1 ทุ่ม กำลังเคลียร์กำลังเคลียร์ รอในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณครับ <coughs> วันนี้เริ่ม1 ทุ่มครับผม เริ่ม1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มมา1 ทุ่ม เริ่ม1 ทุ่มครับผม เจอกันนะครับผม พี่น้องรังสิตทุกคน แล้วเวลาอีกไม่นานนะครับผม <coughs> โอ้เก็บคอ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ ที่มี2 เวทีนะครับผม <coughs> มี2 เวที ทุนเวทีหนึ่งพี่น้อง เวทีหนึ่ง สลับกันนะครับผม อย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มจองตั๋วนะครับ เดี๋ยวจะพลาดโชว์ใหม่ๆเด้ <coughs> วันนี้สคริปต์ใหม่นะครับผม วันนี้สคริปต์ใหม่นะครับผม สคริปต์ใหม่สคริปต์ใหม่นะครับผม เจอกันเลย เจอกันแน่นอนสคริปต์ใหม่ โตเกียวมิวสิกนะครับผม พี่น้องฝ้าวเขากุ้มเนื้อฝ้าวซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมเดี๋ยวบ่ทันเด้ ไม่ทันทีมงานนะครับผม มื้อนี้เริ่ม1 ทุ่มเลยครับผม เริ่ม1 ทุ่มนะครับผม ทันอยู่ครับมื้อนี้เหลือเวลาอีก โมง1 ทุ่ม เหลือเวลาอีก2 ชั่วโมงนะครับผมทันแน่นอน เหลือเวลาอีก2 ชั่วโมงครับผมรีบๆมาเลยรีบๆมาจับจอง ที่นั่งกันนะครับผมนี่มี2เวทีเรียกเบิ้งได้เลยพี่น้องมาเวทีไหน คุณครับของไอ้บอย เวทีของไอ้บอยมัน สิเรียบร้อยแล้ว ของเฮากำลังต่อไฟครับผม ของเฮาก็สิเรียบร้อยแล้ว เออไหลส่องนี่บ่มีคนเบิ่งจ้าคน ตานายเด้ นี่นะครับผม เนี่ยพามาเบิ่งอีกเวทีหนึ่งครับผม อีกหนึ่งเวทีครับ มีเวทีใจเกินร้อย ที่ใจเกินร้อยนะครับผม มี2เวทีใส่กันนะครับผม สร้างส้นสร้างพี่น้อง สร้างส้นสร้าง สร้างส้นสร้างสร้างส้นสร้าง เป็นใครอะครับผม <coughs> ถ้าว่าบ่ได้กีบข้อดอกมัน มีเสลดไอเป็นเสลด ในการนะครับผม ร้านแบบกว้างๆเลยนะครับผมคืนนี้ ป๊อกไปใส่ ลานกว้างๆนะครับผม อันนี้เวทีโตเกียวครับผม ที่เดิมนะครับผมตามคำเรียกร้องเลย
เป็นต้นไปนะคะปะทะหมอลำใจเกินร้อย
บัตรจักบาทหรือ
น่าจะ26ไหม รอบที่แล้วก็26
หรอ
ใช่ วันนี้ก็มีทั้งพี่บอยศิริชัยแล้วก็พี่แอนอรดี
บัตรหน้างานน่าจะ 260
ก็มีบอสบิ๊กแล้วก็เจนนี่ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย
ก็ฝากขอกลุ่มเด้อครับผมรีบๆเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเด้อ ตอนนี้เริ่มเร็วนะครับผมเริ่ม1 ทุ่มแล้วก็ เราจัดสคริปต์ใหม่ด้วยเอาโชว์ใหม่ๆมา ยานบ่ทันพี่น้อง <coughs> ยานบ่ทันนะครับผม กลัวไม่ทัน ฝ้าวเขากลุ่มเด้อครับพี่น้องรีบๆเข้ากลุ่มนะครับผม เรียนเมื่อคืนพี่เรียกจนคอจะแตก จะเอาติปให้เอาคือบ่ได้บัดนี้ กะเลยบ่ได้จ้อย น้องโตเกียวไปกับพ่อบิ๊กนะครับ เราเริ่ม1 ทุ่มนะครับผมเริ่ม1 ทุ่ม เริ่มแสดง1 ทุ่ม ว่ะ
เนาะ เนี่ย
เอาฮันกินเนาะฮันกิน เราเริ่มแสดง1 ทุ่มนะครับผม1 ทุ่ม วันนี้แบ่งเล่นเป็น2 ช่วงนะครับผม แบ่งเล่นเป็น2 ช่วง แบ่งเล่นเป็น2 ช่วง
เป็น ผู้สาวเดี๋ยวมาก่อนไป
เที่ยง
แบบนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาดูนะคะวันนี้ปะทะกับบอสบอย ที่ไหน
ถุงยาง49ไหม83
ตลาดพิซซ่า
ก็คือทุ่มหนึ่งเด็ก
แบบนี้ ป่า
ทุ่มหนึ่ง
เริ่มทุ่มหนึ่ง
ตัวไม่แย่กล้วยแหม ลูกเทิงได้ล่ะ
ทุ่มหนึ่ง
เอาบอลลงตารางมาแล้วเป็นชื่อ
อยู่ใส่เด่น
คลิปแบบคลิป ร้อยแน่นอนเลยอย่างเงี้ยเราต้องคุยดีต้องเจอ เมย์บ่มีเข่าบ่
อย่าลืม
บ่มีเข่า
เอียง
นี่
ก็บ้านไหนแม่มั้ง <coughs> อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับผม EP ที่
คุณว่าน้ำอุ้มแก้ว น้ำอุ้มว่าน้ำอุ้มว่ามันได้
83 นะครับ
โอ้ยจะตีไปเบิ่งในกลุ่มมาเบิ่งอย่างอันนี้
รีบๆเข้ากลุ่มเลยเดี๋ยวไม่ทันนะครับผม รีบๆเข้ากลุ่มเลยเดี๋ยวไม่ทันนะครับ
มันบ่มีอย่างกับบ่มีอันไหนบ่เรา มันเป็นอาทิตย์เอาเท่าเงาไม่แมวมันตัดไปน้ำเองว่าเนี่ย
EP ที่ 83 ครับ ถามไม่ตอบไปละ ถามยังอีก เริ่ม1 ทุ่มนะครับผม แสดงที่กิมซ่ารังสิตนะครับผม ตลาดกิมซ่ารังสิตนะครับผม ใครยังไม่เข้ากลุ่มก็รีบๆเข้ากลุ่มนะครับผมเดี๋ยวไม่ทันเด้อ EP ที่83ของเรา เดี๋ยวไม่ทันนะครับเดี๋ยวไม่ทัน เจอกันเจอกันนะครับผม มานะครับน้องนาริตะน้องโตเกียวนะครับผม อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมเข้ากลุ่มนะ ยังไม่ทันนะครับสวัสดีค่ะน้องเบนสวัสดีครับผม ที่ตลาดกิมซ่ารังสิตนะครับผมตลาดกิมซ่ารังสิต ค่าบัตรน่าจะ260นะครับผมเพราะว่ามันเป็น2 วงนะครับ2 วงนะครับผม260บัตรหน้างาน รีบๆเลย รีบๆเข้ากลุ่มนะครับอย่าให้เข้ามากวันนี้เพราะมีศิลปินรับเชิญด้วย ศิลปินรับเชิญด้วยนะครับผม รีบเข้ากลุ่มเลยเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ เวทีเราจะนาจับเต็มมากนะครับคืนนี้ <coughs> อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับกลุ่มปิดนะครับผม EP ที่83นะครับผม83เดี๋ยวไม่ทันเด้อ รีบๆเข้ากลุ่มเลยนะครับผม รีบโอนรีบโอนรีบเข้ากลุ่มพี่น้อง เดี๋ยวไม่ทันนะครับผมวันนี้ปะทะกันนะครับผม ปะทะกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม รีบๆเลยรีบๆเลยเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับผม เริ่ม1 ทุ่มนะครับผม เริ่มทุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันครับน้องสกายมายังนะครับ <coughs> ยังไม่เห็นนะครับผม ว่าเพิ่งจะมานะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆแม่ๆซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะครับผมหน้างานก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับผมกลุ่มปิดเรา EP ที่83นะครับผม อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ทันกันนะครับ รีบๆเลยนะครับผม ตอนนี้ยังทันนะครับ โอ้ผมบอกแล้วอะไรผมไอ เอาเดี๋ยวมาอะไรอีกรอบเด้อครับพี่น้อง <coughs> อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับผม